สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาให้อาหารไก่ตอนเย็นเนาะ ให้อาหารไก่ตอนเย็น นี่ ก็ไก่หนุ่มเราก็หมดแล้ว เหลือแต่ไก่นี่ครับ ไก่รุ่น 5-6 เดือน ไก่ 5-6 เดือนเนาะ แล้วก็ ลูกเจี๊ยบฟักใหม่ นี่ก็เป็นเหล่าพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ ก็มีไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มเหลือตัวเดียวเนาะ ไก่ 7 เดือน ลูกเจ้าส้มจี๊ด มีเจ้าชาเขียวครับ เจ้าชาเขียวก็ออกมาข้างนอกหน่อย มายืดเส้นยืดสาย อยู่ในล็อกผสมนานเนาะ นี่เจ้ากระดูกดำ แม่พันธุ์หลักครับ ตัวนี้แม่พันธุ์หลัก แม่พันธุ์หลัก แม่สายเด็ด ให้ลูกเก่งหลายชุด ทุกชุดก็ว่าได้ เจ้าแจ้ เจ้าแจ้ติดจองครับนี่ เจ้าแจ้ติดจอง เจ้าด่าง เจ้าด่างไก่เพื่อนฝากแบ่ง แต่ก็เราเก็บไว้ทำสายเองแล้วครับ เพราะว่าเราไม่แบ่งแล้ว เพราะว่าตอเขาหักคงไม่มีใครเอาเนาะ ไก่ ไก่ นี่ให้ข้าวเปลือกครับยามเย็น นี่เหล่าแม่พันธุ์เราก็อยู่ข้างในนี่ครับ เหล่าแม่พันธุ์ ตัวนี้ก็ไข่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นสายปอวุฒ ก็ใส่กับเจ้าด่างตัวเมื่อกี้ครับ ไข่แล้ว 5 ใบแล้วครับ 5 ใบแล้ว นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดประตูเล้าก่อนเปิดประตู ล็อกก่อนครับ ก็มีเพื่อนเพื่อน FC ใหม่เนาะถามว่าอยู่ไหน ตัวนี้เป็นแม่เสรียงครับเป็นแม่เสรียง ไข่2ใบแล้วครับไข่ตรงนั้น2ใบข้างบนไม่ไข่นะ ไปไข่ข้างล่าง2ใบกับดินครับ ชอบไข่กับดินครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเนาะ ถามเข้ามา อยู่ไหนอยู่จังหวัดไหน อยู่สุรินทร์ครับพนมดงรักสุรินทร์ เขตชายแดน เขตที่มี สถานการณ์ตึงเครียดสงคราม นี่ก็เป็นชาโดกับแม่เสรียง ไข่แล้วครับ5ใบเหมือนกันไข่5ใบเหมือนกัน ชาโดแม่เสรียง นี่ก็ <coughs> แม่เสรียง แม่เสรียงผสมโกเซม นี่ก็ไข่แล้วครับ5ใบเหมือนกัน ชอบไข่กับดินครับ ทำที่ให้ไข่ดีๆไม่ชอบชอบไข่กับดินเอ้ากับดินก็ ดีเหมือนกันครับ ชื้นดี ไม่ร้อนไข่ไม่เสีย นี่ ไก่วัยรุ่น ไก่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เราก็จะให้ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนะ ให้ข้าวเปลือก นี่ครับ ข้าวเปลือก ส่วน นี่เราก็จะมี ถังในนี้ก็จะมีรำอ่อน รำหวานเนาะนี่ ส่วนไก่น้อยเราก็จะให้เป็นหัวอาหารนี่ครับ หัวอาหาร ไก่น้อย ตัวนี้ก็จะ เป็นลูกแม่เข็มทอง ลูกแม่เข็มทอง แม่เข็มทองเราก็จับแยกออกมาเนาะ อันนี้มานี่มานี่ นี่เอา แม่เข็มทองเขาก็ จิกลูกเขาเนาะเราก็เลยจับแยกออก นี่ครับแม่เข็มทองอยู่นี่ นี่แม่เข็มทอง เขาจิกลูกเขา เราก็เลยจับแยกออก ชุดไก่น้อยเราก็จะให้เป็นหัวอาหาร เป็นหัวอาหารโปรตีน 18% นี่ ชุดไก่น้อยเราจะให้เป็นหัวอาหารโปรตีน 18% ที่ร่วงไปก็จะเป็น ชุดไก่ 2-3 เดือน จัดการครับไอ้ที่ร่วงๆลงไป ก็ ไม่ทิ้งเปล่าเนาะ ไก่ตัวข้างล่างก็ได้กินเนาะ เอา ไก่ก็ เหลือแต่ไก่เล็กไก่น้อย กับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ นี่เราก็ เสริมอาหารหน่อย แม่พันธุ์ เสริมอาหารหน่อย แม่เข็มทอง เตรียมเข้าล็อกผสม ให้กินอาหารหน่อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็ให้อาหารเสร็จแล้วครับนี่ ก็จะประมาณนี้ เย็นๆเนาะ ให้อาหารไก่แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกไก่นี้เข้าไปไว้ข้างใน แล้วก็ปิด ผ้าคลุมไว้ ก็จะเก็บ ไก่ พวกเจ้าชาเขียว ไก่หนุ่ม ที่ 7 เดือนครับลูกเจ้าส้มจี๊ด ลูกส้มจี๊ดครับนี่28ครับตอนนี้28แล้วไก่7 เดือนเอง แล้วก็มีไซง่อน เจ้ากระดูกดำ แม่พันหลัก ตัวนี้ไม่พันหลักครับ สายเด็ดเลยตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ไก่เราก็เหลือประมาณนี้แหละ เหลือแต่ไก่ 4-5 เดือน 6 เดือน แล้วก็ไล่ตั้งแต่แรกเกิดยัน 6 เดือนครับ ไก่เรา ไก่หนุ่มๆ ที่พอจะเอาไปทำเนื้อทำตัวหมดแล้วครับ นี่ยังหล่อครับนี่ เด็กหนุ่ม 5 เดือนครับ ยังหล่อ นี่หล่อมาก เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ